ดูสิเป็นน้ำแข็งทรงกระสุนนะคะ ชื่นใจสุดๆ อากาศเมืองไทยร้อนแบบนี้เพื่อนๆมีวิธีการดับร้อนกันยังไงบ้างคะสำหรับแพรแล้วเนี่ยแพรก็ชอบดื่มน้ำเปล่าที่ใส่น้ำแข็งนะ แต่บางทีเนี่ยการที่เราออกไปซื้อน้ำแข็งข้างนอกเนี่ยก็ต้องกังวลว่าเอ๊ะน้ำแข็งจะสะอาดหรือเปล่า หรือว่าถ้าทำเองแช่ตู้เย็นเนี่ยก็ รอนานซะเหลือเกินทนไม่ไหวนะคะที่แพรมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนสถานะจากน้ำเป็นน้ำแข็งได้ในเวลาเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้นเอง อยากรู้ว่าดี นี่เลยชดา เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นใช้ในบ้านยี่ห้อ YiminHome by Hicon New World ซึ่งขนาดของเขาเล็กกระทัดรัดมากๆเลยนะ ที่สำคัญไม่ต้องเดินสายดินด้วยเพียงแค่เสียบปลั๊กไฟแล้วก็กดปุ่ม power ก็สามารถใช้งานได้เลย เริ่มต้นให้เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นปิดฝา แล้วกดปุ่ม on เครื่องก็จะเริ่มทำงานค่ะ สามารถเลือกไซส์ได้ อยากได้น้ำแข็งไซส์ S หรือว่าไซส์ L วันนี้แพรเลือกไซส์ L นะคะ ซึ่งเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องใหม่เนี่ย เขาจะใช้เวลา warm ประมาณ 1 ชั่วโมงเพื่อให้ได้น้ำแข็งที่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย 8 นาทีแรกน้ำแข็งก็ออกมาแล้ว เราก็สามารถทานได้เหมือนกันเนาะ แล้วเขาก็จะผลิตทุกๆ 8 นาทีไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อผ่านไป1ชั่วโมงก็จะได้น้ำแข็งก้อนไซส์ L แบบนี้นะคะ สวยงามน่าทานมากๆเลย ตอนนี้ขึ้นปุ่มสีแดงแบบนี้นะคะ Ice Full นะคะ น้ำแข็งเต็มแล้วเราก็ต้องตักออกเนาะ เมื่อเราตักออกแล้วนะคะ ปิดปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานต่อโดยอัตโนมัติ โอ้โอตอนนี้เขาขึ้นว่า add water นะคะ ก็แปลว่าน้ำหมด เครื่องก็ทำงานต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมน้ำจ้า เติมน้ำลงไปเลย เมื่อเราเติมน้ำเสร็จนะคะ ให้กดปุ่ม on อีกหนึ่งครั้ง ก็จะทำงานต่อทันทีค่ะ น่าทานไหม ดูสิ เป็นน้ำแข็งทรงกระสุนนะคะ น้ำแข็งทรงกระสุนของแพรน่ากินไหมคะ บอกเลยว่าใช้เวลารวดเร็วกว่าเราแช่น้ำในช่องฟรีซมากๆเลย แถมประหยัดไฟมาก ค่าไฟเพียงแค่วันละ 7 บาทเท่านั้นเอง ขนาดก็กำลังดีสามารถพกไปแคมปิ้งก็ได้ พกไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ ที่สำคัญเลย เราได้น้ำที่สะอาดแล้วก็รสชาติที่เราต้องการนะคะ เราจะซื้อน้ำแร่มาใช้ก็ได้ จะแพงแค่ไหนก็ได้นะจ๊ะ แต่ข้อแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ควรใช้น้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลม เพราะว่าถ้าเราเช็ดไม่สะอาดเนี่ย อายุการใช้งานก็จะน้อยลงได้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องผลิตน้ำแข็งไม่ใช่เครื่องเก็บอุณหภูมินะคะ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งที่อยู่ข้างในถ้าเราไม่ทานเนี่ยเขาก็จะละลาย แต่ไม่ต้องห่วงเลยเมื่อเขาละลายเป็นน้ำเนี่ยเขาก็จะวนกลับมาทำเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมค่ะ บ้านไหนออฟฟิศไหนชอบกินน้ำแข็งบอกเลยควรมี เพราะว่าทั้งสะอาดและประหยัดเวลาค่ะ ชื่นใจสุดๆ นี่ก็คือเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นใช้ในบ้านยี่ห้อ YiminHome by Hicon New World นะคะ